สามวันแรกให้ประคบเย็นนะคะวันที่สี่เป็นต้นไปจนถึงวันตัดไหมให้ประคบอุ่น ถ้าอาการบวมมันยังบวมอยู่น้องปุ๊กกี้ก็สามารถประคบเย็นไปเรื่อยๆ แต่ถ้าบวมยุบลงแล้วก็ให้ประคบอุ่นต่อเลยตำแหน่งที่ประคบนะคะ หน้าแก้มสองข้าง ตาสองข้างหน้าผากวนไปเรื่อยๆ เว้นบริเวณสันจมูกไว้ก่อน วิธีการทำเจลประคบเย็นนำเจลไปแช่ในช่องฟิตนะคะ ถ้าที่บ้านมีประมาณ สองถึงสาม อันได้ยิ่งดีสลับกัน สามวันที่ประคบบ่อยๆเลยนะคะ ก่อนที่จะประคบให้ใช้กระดาษเช็ดชู่นะคะ พันก่อนเนาะเพราะว่าถ้าเราวางแบบเย็นเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ผิวเราแบบแดงได้นะคะ ของเรามันจะเป็นรูปหยดน้ำอย่างนี้ สามารถวางแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กดนิดนึงนับประมาณ หนึ่งถึงสิบห้า วนไปเรื่อยๆ จะมีอีกวิธีหนึ่งน้องปุ๊กกี้บีบแบบนี้เลยเป็นเหมือนกำปั้นนะคะเนาะวางแบบนี้เลยนะคะ มันสามารถทำได้หลายรูปแบบนะคะ วิธีประคบอุ่นก็เหมือนกันประคบตำแหน่งเดียวกันเลยนะคะ แต่วิธีการทำเจลประคบอุ่นนะคะ สามารถนำเจลไปใส่ในไมโครเวฟนะคะ แต่ให้หมุนความร้อนมาจุดที่แบบต่ำสุด แล้วก็เวฟสักประมาณ ห้า นาทีที่สำคัญเลยก่อนที่จะเอามาประคบให้ทดสอบก่อนว่ามันร้อนเกินไปไหมนะคะ ไม่เอามาวางโดยที่มันร้อนจัด ถ้ามันร้อนเกินไปก็ใช้ผ้าสะอาดหรือไม่ก็กระดาษเช็ดชู่รองก่อนนะคะ